คีร่า มาวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นแพนด้าป่า เอ่อ แก้ทางคีร่านะ เอ่อ ถามว่าทำไมผมถึงหยิบแพนด้ามาก็เพราะว่าต้นเกมมันพอแบบเขาเรียกว่าอะไร มันพอสามารถ trade กับคีร่าได้ เพราะว่า skill สองมันกิ้งผ่านแล้วมันก็ได้เกาะนะครับ แล้วก็มี trade เลือดเป็น stack ด้วย เอ่อ แล้วก็วิธีแก้ทางของคีร่านี่ก็คือ เวลาสู้เนี่ยห้ามโดนเหยียบเขานะครับ เพราะว่าถ้าเราโดนเหยียบ skill หนึ่งของคีร่าเนี่ยแบบแล้วเขาตีเรื่อยๆเนี่ยแบบ damage เขาจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ผมจะเกมนี้ผมจะออกเป็นขวานนะครับ เพื่อเอามาเพิ่มเลือดสู้อย่างเดียว เพราะว่าถ้าผมออกดาบคือ มันต้องออกทอยอ่ะ มันถึงจะแบบไหวอ่ะ นั่นแหละ ตรงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนครับ ต้นเกม อันนี้อยู่ใน rank Supreme นะครับ ผมแพ้มา เอ่อ กี่เกมวะ แปดเกมติดมั้ง เชี่ยแบบ โอ้โห คือกูเล่นยังไงกูก็ไม่ชนะอะ คือกูท้ออ่ะ นะครับ ตรงนี้ผมแท็กไม่รอ mage นะ เพราะว่า mage เขาเหมือนจะลงมาช้า ผมก็เอาไอ้นี่ต่อด้วยครับ ปูนะ อ่าฮะ ฟาร์มต่อครับ เป็นป่าให้รวยเจออะไรตีให้หมดครับ ตีให้หมดครับ นั่นแหละ ง่ายสุดแล้ว เจออะไรตีให้หมดครับ แล้วก็แพนด้ามันเป็นตัวที่ split lane ได้นะครับ เออ มันเข้า fight ออก fight เร็วอะนั่นแหละ อ่า แล้วผมจบแล้ว แต่ฉีก็หายว่ะ ฉี อ้าว อยู่ตรงนี้ อ่า ผมเหยียบนะ แล้วผมวัดนะ อ่า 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 skill หนึ่ง อ่า flick หายไปไหนครับ อ่า flick แล้ว เรียบร้อย โยนหยานครับ แข่งเว็บหยานครับ น่าจะต้องเล่น dark นะครับ เพราะว่าเราขึ้นไปไม่น่าทันนะ เพราะว่าคีร่าเขาจบบน เราจบล่าง เราเสียเวลากับฉี เราได้เข้ามาเราก็ไม่น่าทันมังกร เราก็เอา dark นะครับ อ่า เขาได้ก่อนด้วย โอ้เขาเหมือนน่าจะเวทครับ เราเวทคืนครับ อุ้ย เขาได้ดูเมียมาด้วย นี่ครับ พอได้ขวานชิ้นเล็กเราก็เฮ้ย นี่ไงขอเทศหน่อย ได้ขวานชิ้นเล็กขึ้น spear นะครับ อุ้ย เฮ้ย เรากันปั๊มได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ นี่คีร่าไม่มีบูชายครับ ใช้อันตีไปเลยก็ได้นะ มัน cooldown เร็วอยู่เฟี้ยวดิ แบบนี้เฟี้ยวดิ คีร่าไม่มีบูชายอ่ะ เกมนี้ก็เป็นลูอี้ว่ะ ต้องแบบ ระวังตอนเอ่อระวังตอนแบบเรา โดนเรียกไฟอ่ะเพราะเขาเรียกมาไฟได้แล้วเราอยู่แยกเงี้ยแบบมันโดนง่าย เหมือนในแข่งอ่ะแบบเรียกปิดป้อมอ่ะ แม่งอย่างโกงเลยลูอี้ ผมดูแข่งเฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรครับเนี่ยฮะฮะ อุ้ยอย่าเบ้าอย่าเบ้า กูใส่หมดนะกูบอกเลยกูไม่กลัวนะคีร่า อุ้ยฉีฉีไอฉีอุ้ยคีร่า เฮ้ยลูอี้เขาเรียกกลับบ้านทำไมวะไม่เข้าใจวะ อุ้ยเอลสูได้เฮ้ยดักครับดักอ่า เขาได้กลับบ้านนะคีร่า ดัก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  เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอ่อลูเมียมาหน่อยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อน กูไม่อยากใส่คนเดียวเลยว่ะมันมีอันติหนีได้อะ ถ้ามากูเอานะอ่ามาจริง มาจริงก็เรียบร้อยเรียบร้อยดีครับถ้ามาจริงมุมนี้ อืม อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะมึงเอาเลยเหรอ เฮ้ยเวอร์เวอร์ อุ้ยเขาแข็งหลบว่ะ ต้องออกก่อนครับ เอ้มาหลอดกูอย่างห้าวเลย แม่งอย่างห้าว อุ้ยเว้ยตรงกลางครับ ไม่เอาดีกว่ารี timing ดีกว่าครับ เดี๋ยว timing พังครับ เฮ้ยข้างล่างมัน trade กันมันจัดเลยวะ คนละหมัดสองหมัดนะ
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
อุ้ยอะไรอะคีร่า มัน อืมไอตัวนี้ห้าวอยู่นะ ไอตัวนี้ห้าวได้เรื่องอยู่นะ ถ้าเราเบสคีร่าได้เราก็พยายามเบสนะครับ มันจะทำให้เขาจนนะป่าทุกตัวเลยอ่าแล้วตรงนี้ ขออนุญาตนะฮะโฟกัสคลิปก่อนนะครับ เราต้องโฟกัสคลิปก่อนนะ แล้วก็ ไล่คนครับอ้าอ้าวอ้าวไม่กลับดีๆยังจะผลักสวน นี่ไงตี dark ต่อด้วยไหมอะ โอมิครับ แบบนี้เราชิวแล้วเราแบบเงินเงินเราเร็วจัดเลย แล้วก็วิธีเล่นแพนด้านะครับให้มันรีด damage ได้สูงๆก็คือ cancel animation skill นะครับ cancel คืออะไรนะครับก็คือแบบ skill แล้วก็ตี skill แล้วก็ตีนะครับ มันจะรีด damage ได้เยอะนะครับสำหรับสำหรับการเล่นแพนด้าอุ๊ยอุ๊ยคีร่าอุ๊ย อุ๊ยนี่นี่แลกกันไป แลกกันไป เห็นไหมถ้าเราเป็นสายดาบเราโดนเหยียบเราเคาะนิดเดียวคือเราอ้าอะไรอะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะอะไรเยา เห็นไหมครับถ้ามันเป็นสายดาบนี่คือแบบล่วงมาแล้วนะ มันไม่ มันไม่ใช่ร่วงหรอก มันจะเจ็บ เจ็บแบบ มันเจ็บมากอะ มันมีโอกาสตายเยอะอะ เพราะว่า เอ่อ สายกวาดมันได้เลือดไง แต่ก็ต้องแลกมากับ damage ที่มันขาดไปนะครับ ตรงกลางมีลูอี้ เอ้ย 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 อุ้ย อุ้ย อืม เฮ้ย เอาไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอครับ อืม ไม่กลับ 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 อู้ มันมีล้างไอ้สัตว์ อู้ มันกดล้างแม่งแม่งตายไปแล้ว อุ้ย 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 กูมีแข็ง กูมีแข็ง อ่า แข็งติด อ่า อ่า แข็งติด ดีนะกดแข็งทัน ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีไฟเราก็ใช้ ulti ฟาร์มได้นะครับ เพราะว่ามัน cooldown ค่อนข้างเร็วนะ ulti แพนด้า เกมตัวนี้มันเอ็นมาฝั่งเราโหดมากแล้ว อ่า เห็นไหม คือเรามาโคดีกว่าครับ เรา เรา เอ่อ เกมเราเดินเร็วกว่า คีร่าก็เล่นไม่ได้แล้วครับ จริงๆคีร่ามันก็มีตัวนะที่เป็น เฮ้ย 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 อืม ถ้ามีฟิกมันแม่งตายไปแล้ว คือคีร่ามันจะมี เอ่อ มันก็มีหลายตัวแหละที่มันชนะ ผมว่าผม ว่าแพนด้า แม่ง แม่งใช่สุดแล้ว อุ๊ย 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 อะไรอะ เฮ้ย มัน มัน มันมาบูวอชัวร์ บอกเลยมาบูวอชัวร์ เฮ้ย กูเข้าเลย อ่ะ เอ้ย เฮ้ย สองตัว กูเหยียบสวน แล้วกูไฟท์ แล้วกูวัดสวนเลย แล้วกูวาร์ปด่วนเลย วาร์ปด่วนเลย เออ ผมบอกเลยว่าเกมนี้แม่งเป็นของเราแหละ คือถ้าแบบทีมเราไม่พลาดนี่คือเราไม่แพ้เลยนะ จริงๆอะ แล้ว แล้ว แล้วสองตัวตรงกลางว่ะ ยังไงนะ ยังไงนะ หืม ยังไงนะ แล้วก็กลับไป เอา dark ดีกว่า ช่วยหน่อยครับ สกอร์รวมตอนนี้ สิบ kill อยู่กับเรา หก เฮ้ย เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย คือที่ไหนมี fight ที่นั่นแทบจะมีเราอะ ไม่มีคนทำบนว่ะ อืม ปล่อยบนแล้วกัน อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ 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 อืม ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ นิดเดียวก็เอานะ อุ๊ย อุ๊ย เจ็บอยู่นะ อุ๊ย อุ๊ย อ่ะ อ่ะ เอา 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 อันติ อันติติด เอา เอา โลก โลกนะ โลกนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เจ้าตัวนี้โลก อะไรอะ อะไรอะ คีร่า อะไรอะ เอา กูหลบได้ กูสวนดิ กูสวนดิน้อง กูสวนดิ หืม เลอะเทอะหรอ มาแรงหรอ คีร่า น้อง อุ้ย อุ้ย กูไม่ทัน กูโดนปะเนี่ย โอ้โห อุ้ย กูทะโอ้โห เพื่อน เพื่อนซ้อนสวยจัดไอ้เหี้ย ลีครับ ไม่ให้พลาดนะ สโนบอลจัดเกมนี้บอกเลย ไม่แพ้หรอก เกมนี้ ชิล แต่ว่า อยากรีบจบเกมแล้ววะ ง่วงนอนแหละ อุ้ย ชิล่า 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 ขอเหยียบหน่อย กูได้ assist ปะน่ะ กูโดนผลักเข้าป้อมเอ้ย กูเอาอยู่ กูเอาอยู่ กูสู้อยู่ กูกลัวโดนยุ้ยว่ะ รีดีป่ะวะ รีดีกว่า อ่าแต่เหมือนเพื่อนกูจะสู้ว่ะ เฮ้ย เอา อุ้ย หยานกูลำแล้ว เอา เฮ้ย กูอยู่บ้านเพื่อน หยานกูเอาแล้ว เฮ้ย ฮัลโหล อ้าวไอ้เหี้ยหมดตี้ เอาหมดตี้ เอาเหลือกูคนเดียว เอา เหี้ยเพื่อนห้าวว่ะ ไม่เอานะ พลิกแพ้นี่แม่งแม่งแม่งแบบไม่ไม่ไม่เอานะเพื่อน โหโห เพื่อนกูแม่ง ไอ้เหี้ยเอาต่อเลยอะไม่ไหวเลยอะ แคมป์กลางครับ อุ๊ย เจอนะ เจอนะ ใส่นะ อุ๊ย กูกิ้งไปไหนอะ ไม่เป็นไรครับ อุ๊ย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 โอ้โห แรงอะ แรงอะ เฮ้ยเฮ้ย กูสวนนะ กูสวนนะ กูทำล่างนะ อืม ยุ้ยมันแรงว่ะ อุ้ย ฮายา ไปฆ่าฉี่ไม่ได้ว่ะ เดือดว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เจอคีร่าด้วยตรงนั้นน้อง เฮ้ยเฮ้ย เราต้องไปแล้ว ขอทำเว็บก่อนแล้วกัน เอาเอา เอาหมดตี้เลย เอา เอากูดูทรง เอาหมดตี้ เอาหมดตี้จริง เอาเอ็นเลย เอา เอาเฮ้ย ไฟท้ายไม่มีกูได้ไง อุ๊ย โง่ อุ๊ย อุ๊ย ลูเมียกูเปิดนะ ลูเมียกูเปิดเขานะ ลูเมียกูอะ เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการแก้ทางคีร่า ก็คือแบบ อย่าไปโดนเขาเหยียบก็พอแล้วครับ ที่เหลือเราก็สวน พยายามหลบ skill เขาอะนั่นแหละ ง่ายๆครับ แล้วก็พยายามทำเกมเวทได้ก็เวทนะ นิดเดียวก็เอาคลิปตัวเล็กอะ ไม่ไงเหี้ยแพ้เยอะจัด